หน่อยเชิญยิ้มค่ะ หน่อยภรรยาคนนี้เนี่ยเอาทำให้ผมคิดได้เลย เป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกสมัยก่อนไม่มีใครไม่รู้จักค่ะสำหรับนักแสดงตลกที่ฝีมือไม่ธรรมดา คุณหน่อยเชิญยิ้มนั่นเองค่ะ เจ้าตัวเนี่ยพาภรรยาคนปัจจุบันอย่างคุณปุ๊ ซึ่งเจ้าตัวเลือกที่จะหยุดกับคนนี้ค่ะ ประมาณว่าแบบว่าเป็นคู่กันนั่นแหละ ชีวิตและรักสุดท้ายอีกทั้งหนุ่มหน่อยออกมายอมรับว่ามีบุตรทั้งหมด หก คนเลย และก็เคยมีภรรยามาแล้ว สี่ คน กับคุณปุ๊มีบุตรชายด้วยกัน หนึ่ง คน ช่วงวัยรุ่นเนี่ยยอมรับเลยนะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างคุยสนุกแหละ เลยทำให้มีสาวมารายล้อมบ่อยครั้ง สำคัญสุดก็คือ หากตนเนี่ยเดินไปจีบคนไหนจะบอกว่าโสด ถึงแม้ว่ายังคบหาดูใจกับแฟนอยู่ก็ตาม เคยมีผู้หญิงพร้อมกัน สี่ คนได้อีกทั้งพวกเธอรับรู้มาตลอดแต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะรักเราหมด ส่วนภรรยาเองคนนี้เนี่ยผ่านเรื่องราวมาด้วยกันเยอะ มีทั้งสุขและทุกข์ พอถึงขนาดนั้น เราคิดว่าควรจะหยุดแล้วอิ่มตัวแล้วแหละ ไม่อยากทำให้คนพวกนั้นต้องรู้สึกไม่ดีไปมากกว่านี้ ตอนคบกับคุณปุ๊กก็เคยนอกใจเหมือนกัน กลายเป็นเรื่องใหญ่มาก เธอคนนี้ทำให้เราคิดได้เอง และเป็นคนอยู่ในกรอบไปเลย ซึ่งทั้งคู่อยู่กินกันมาหลายสิบปีไม่แต่งกัน แต่ว่าจดทะเบียนนะ ร่วมกับมีสถานการณ์ขึ้นเลยแบบว่าตนเองเนี่ยไม่ได้มีรายรับเข้ามา ทำให้ภรรยาต้องเดินทางที่แบบว่าไกล ไปหาทุนถึงญี่ปุ่นเลย ส่วนผู้ชายก็ต้องอยู่กับเรา จำได้ว่านอนกอดกันน้ำตาไหลเลยนะ คิดถึงมากๆ ส่วนที่บอกว่าคุณปูไม่อยู่ ทำไมไม่คิดว่ามีผู้หญิงคนอื่นล่ะ ซึ่งหนุ่มหน่อยบอกว่าไม่อยากทำแล้ว มันผิดแล้วผิดอีก ขอเลือกคนที่เข้าใจเราดีกว่า อยากอยู่ด้วยแล้วมีความสุข แล้วก็อยู่กับครอบครัว เป็นครอบครัวที่อบอุ่นตลอดไป เรียกได้ว่าเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลเลยล่ะค่ะ